ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ เป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ พรอันประเสริฐที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ ว่ากันตามความเชื่อเลยนะครับ วันนี้นะ พรอันประเสริฐที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห สองถ้วย Two of Cups ใบแรก ไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตรออกมาเห็นเห็น เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็น ไม่มีหลบมุมกล้องนะครับนะ ใบแรกก็ดีงามมากแล้ว โอ้โห พรอันประเสริฐจริงๆนะ จริงๆนะ การมีคนแวดล้อมที่ดีก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่งเลยนะครับ สองถ้วยนี้จะเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นเนื้อคู่ เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค ดีงาม ชื่นใจเลยใบแรก หนึ่งดาบ Eight of Swords คุณจะเจอผู้คนที่ดีมีความตั้งใจจริงจริงจังจริงใจแบบนี้นะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาหาคุณจะมีความจริงจังจริงใจในทุกๆสถานะอ่า The Hierophant เปิดกันเห็นๆนะครับ สอดคล้องกับหัวข้อนี้เป๊ะเลยว่าคุณกำลังจะได้รับพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระปรากฏออกมานะครับ แล้วก็เอ่อ Death โอเค คุณไม่ต้องกลัว Death นะครับ ใบเดียวอาจจะดูน่ากังวลสักหน่อย แต่ในบริบทนี้ผมมองว่า Death เขาจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ การเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งที่ดีกว่า หรือแม้แต่การจบบางอย่างเพื่อเริ่มใหม่นะ เพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็เป็นไปได้นะครับ นี่ไง The Devil โชคลาภทางโลก อืม ชื่อเสียงเงินทองสรรเสริญ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทางโลกคุณจะได้แล้วทางธรรมจะเป็นยังไงบ้าง อืม เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands อาจจะต้องมีการออกแรงต่อสู้กับอุปสรรคบางอย่างบ้าง หรือแม้แต่การต่อสู้กับใจตนเองนะครับ Devil ออกมาพร้อมเจ็ดไม้เท้า บางทีก็เป็นการต่อสู้กับกิเลสตัณหาในใจตัวเองแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวนะครับนะ มีไพ่พระออกมามี The Hierophant ออกมาสบายใจได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่แน่นอน แล้วก็ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands จะมีความสุขความเจริญในชีวิตนะ ในชีวิตและทรัพย์สินเลยนะครับ อืม พรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับ โอ้โหสิบถ้วย Ten of Cups ออกมากันเห็นๆนะครับ คนมีคู่จะมีความสุขดี ส่วนคนโสดมีลุ้นสละโสดแน่ๆ มีทั้งสองถ้วยสิบถ้วยขนาดนี้วันนี้ไม่ธรรมดา ชื่นใจนะเนี่ย เออ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles โอเค จะมีความสุขความเจริญเกิดขึ้นโดยลำดับ ย้ำว่าโดยลำดับเร่งไม่ได้รีบไม่ได้นะ ไม่มีทางลัดนะครับ โตอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคง แล้วก็ โอ้โห Judgment ยินดีล่วงหน้า คุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ ได้ในสิ่งที่รอคอย ถ้าทำดีมาโดยตลอด เกิดผลดีงามแน่นอน มาขยายความกันนะครับ สบายใจได้เลยวันนี้ไพ่สวยมากเออพรอันประเสริฐที่คุณกำลังจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามหน้าไพ่ใบแรกมาก็ชื่นใจแล้ว สองถ้วย Two of Cups นี้นับว่าเป็นไพ่เนื้อคู่หรือกัลยาณมิตรก็ได้นะครับ แล้วแต่บริบทของแต่ละท่าน ท่านที่อยากมีคู่จะได้คู่ ส่วนท่านที่ไม่ได้คิดจะมีคู่หรือมีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาเป็นว่าการมีคนแวดล้อมที่ดี การเจอคนดีๆเป็นลาภอันประเสริฐแน่นอนใบนี้มานะอ่าแล้วก็คุณจะได้รับเรียกว่าความจริงใจจากคนรอบข้างมากขึ้น ถ้าที่ผ่านมาเคยมีใครบางคนทรยศหักหลัง หรือเจอคนไม่ซื่อ คนคิดไม่ซื่อกับคุณอะไรแบบนี้ คนเหล่านั้นจะค่อยๆห่างหายไปจะเหลือแต่คนที่จริงจังจริงใจกับคุณ และความตั้งใจจริงของคุณจะนำความโชคดีมาให้ตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับ The Hierophant ไพ่พระการันตียืนยันว่าคุณกำลังจะได้รับพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ ขอให้คุณตั้งมั่นในความเชื่อความศรัทธาของคุณได้เลยว่า คุณปรารถนาสิ่งใด คุณทำสิ่งใด ถ้าคุณทำความดีงามมาโดยตลอด คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับนะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นบ้างกับไพ่ใบนี้นะ เดทมาบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจบบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าบางทีคนเราอาจจะเผลอยึดติดสิ่งเก่าๆด้วยความเคยชินด้วยความไม่อยากเปลี่ยนแปลงแบบนี้แต่หารู้ไหมว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงนั้นจะพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่ายกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเปลี่ยนนิสัยเดิมๆอะไรแบบนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะมีการสูญเสียบางอย่างไปเพื่อได้รับสิ่งใหม่นะครับการสูญเสียนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นการสูญเสียบุคคลเป็นที่รักหรือมีการจากไปของใครเสมอไปนะอาจจะเป็นข้าวของเสียหายหรือแม้แต่การได้รับทรัพย์สินโดยเสน่หาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับไม่จำเป็นต้องเกิดการล่วงลับใดๆเสมอไปกับใบนี้นะครับนะย้ำว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดีมาก ช่วงเวลานี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษอยากได้อะไรก็จะได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางโลกนะทางโลกก็คือข้าวของเครื่องใช้เครื่องประดับของสวยๆงามๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการบำรุงบำเรอความสุขทางโลกคุณจะได้มาอย่างเต็มที่เลยนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าดีหรือไม่ดีมันก็ค่อนข้างมิดีมิร้ายกับความเป็นเดวิลถ้ามีความต้องการแต่พองามคุณจะมีความสุขความอิ่มหนำสำราญได้อย่างดีเลยแต่ถ้าปล่อยให้เดวิลมันครอบงำจิตใจเกิดกิเลสตัณหาราคะมากมายอาจจะเกิดความลุ่มหลงได้อันนี้ก็ต้องมีการต่อสู้กับจิตใจตัวเองพอสมควรนะครับชัดๆเลยเขามีเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาประกบเตือนเดวิลว่า ให้คุณระมัดระวังใจตัวเองสักหน่อยมีความสุขทางโลกมีความสุขในการกินการดื่มมีความสุขในการใช้ชีวิตสามารถมีได้แต่อย่าเผลอถลำลึกให้เกิดความโลภความโกรธความหลงใดๆที่เป็นด้านมืดครอบงำโดยเด็ดขาดพยายามต่อสู้กับด้านมืดของตัวเองนะเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคนเราทุกคนมีด้านมืดในตัวเองแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คานอำนาจอยู่ดูแลคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถเอาตัวรอดผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้ผ่านด้านมืดของตัวเองไปได้แม้แต่ผ่านกิเลสที่ครอบงำบางอย่างได้หลายท่านอาจจะเริ่มหันหน้าเข้าหาทางธรรมมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียจัดสมดุลชีวิตดีๆคุณจะมีความสุขความเจริญนะใบนี้ก็โดดเด่นในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันหน้าที่การงานสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณลงมือลงแรงไปแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือทำนายอีกอย่างได้ว่าจะได้รับความเอ็นดูเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าคุณมีเจ้านายนะถ้าคุณทำงานประจำหัวหน้าหรือเจ้านายคุณจะเมตตาคุณมากมากขึ้นกว่าเดิมอีกแต่ถ้าคุณทำงานอิสระไม่ได้มีเจ้านายไม่ได้มีหัวหน้าใบนี้ยังเป็นตัวแทนของเพื่อนร่วมงานลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณเขาจะส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีนะครับลองสังเกตดูดีๆช่วงเวลานี้คุณจะค่อนข้างมีคนสนใจมากขึ้นได้รับการสนับสนุนดีขึ้น แล้วยิ่งใบนี้มาเห็นเห็นเลยนะสิบถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์คุณที่มีคู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วสบายใจได้เลยครอบครัวของคุณจะมีความสุขดีถ้าแม้จะมีปัญหาอะไรบ้างก็จะแก้ไขได้โดยลำดับนะครับพูดคุยกันในครอบครัวไม่ต้องไปปรึกษาใครหันหน้ามาคุยกันดีๆจะแก้ปัญหาได้ส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกหลายๆท่านที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอ่ามีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มแบบนี้ก็ได้เช่นกันกับความสิบถ้วยนะครับส่วนคุณคนโสดนี่ก็ต้องทำนายว่าตัวคุณเองและครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขดีหรือแม้กระทั่งอย่าลืมสองถ้วยใบแรกคุณมีโอกาสเจอคู่ครองที่เหมาะสมได้ด้วยมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะครับเออคนเราชีวิตหนึ่งสามารถมีเนื้อคู่เจอได้หลายคนต่างกรรมต่างวาระแต่ช่วงเวลานี้ที่ดูคลิปนี้เจอพลังงานแบบนี้คุณมีโอกาสเจอคู่ที่ดีที่เหมาะสมจะเข้ามา support กันเกื้อหนุนกันเขาเป็นโชคดีของคุณคุณก็เป็นโชคดีของเขาคบหากันแล้วเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะประมาณนี้อย่างไรก็แล้วแต่ความโชคดีทั้งหลายนี้เราก็ต้องแนะนำกันตรงๆว่าเป็นความโชคดีที่จะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเติบโตตามลำดับขั้นตอนนะครับรีบไม่ได้เร่งไม่ได้มันจะเป็นไปเรียกว่าตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะนะไม่ช้าไม่เร็วดำเนินไปในทิศทางที่ควรจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาบอกว่ามีทางลัดมาให้ก้าวหน้าเร็วรวยเร็วอย่าไปเชื่อระวังโดนหลอกนะครับความสุขความเจริญของคุณจะเกิดขึ้นจากการสั่งสมบารมีสะสมบุญของคุณและค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงนะ และที่แน่ๆคือคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสได้ มีโอกาสได้สิ่งที่หวัง มีโอกาสได้สิ่งที่คู่ควร ถ้าทำคุณงามความดีมาตลอด ได้รับสิ่งดีโชคดีแน่นอน แต่ใบนี้ก็ต้องแนะนำกันตรงๆว่าถ้าคุณเคยทำข้อผิดพลาดใดๆไว้ ก็ต้องรับผลนั้นๆก่อนนะครับนะแก้ไขปัญหาซะก่อนทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วสิ่งดีๆจะตามมาเองประมาณนี้ นี่คือพรอันประเสริฐที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโชคดีมาแล้วรับไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โหเก้าเหรียญ Nine of Pentacles เปิดกันเห็นเห็นเช่นเคยอ่าใบนี้คือไพ่มหาเศรษฐีใบหนึ่งที่ดีมาก ที่ตีความด้านการเงินว่าร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ถ้าตีความเป็นด้านอื่นด้านความสัมพันธ์ หรือในภาพรวมการใช้ชีวิตนี่คือชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องมีกินมีใช้ เหลือเก็บอู้ฟู่อะไรแบบนี้ละครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราทำนายไปแล้วใน สิบ ใบแรกใบสรุปนี้ก็ถือว่าดีงามมากไพ่มหาเศรษฐีเก้าเหรียญออกมาแล้วดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ